นี่ นี่คือต้นกระเจี๊ยบที่เราตัดกิ่งปักชำนะจ๊ะ หลายคนยังไม่รู้นะ กระเจี๊ยบตัดกิ่งปักชำติดด้วย เนี่ย ติดดอกติดฝักออกมา ซึ่งเวลาทำคลิปเราก็ทำให้คนที่เขาไม่รู้ได้ดู นะจ๊ะ เนี่ยตัดแล้วเอามาทิ่ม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  ในกระถาง กดดินให้แน่นๆ กิ่งนี้ก็สามารถตัดปักชำได้ ฮะ เนี่ยตัดเลย ตัดทิ่มเลย ตัดตรงนี้ หรือตัดใต้ข้อ ให้เหลือที่เขาจะแตกออกมา เห็นไหม ให้เขาเหลือ เหลือไว้ให้เขาแตกใบแตกอะไร ตัดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ทิ่มลงไป แหมปลูกได้ต้องขยายเป็นต้องรู้วิธีปลูกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินละ สองต้น ปัก ปักสองต้นนะเนี่ย ก็ติดสองกิ่งนะ ปักสองกิ่งก็ติดสองกิ่ง เพราะฉะนั้นจำไว้ว่า กระเจี๊ยบ อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระเจี๊ยบขาวของ น้องสาวน้อยทำสวนแน่ๆเลย ใช่แบบไม่รู้ หลงหลงลืมลืม นี่ ตัดกิ่งปักชำก็ติด ตัดตอนที่เขา กำลังโตๆ เนี่ยไปตัดที่ต้นจากเพาะเมล็ด แล้วก็มาทิ่มเลย จากกิ่งเขาเล็กๆ เขาเริ่มโตแล้วก็ติดดอกออกผลให้เราแล้ว รอกินนะจ๊ะทุกคน ไปแล้ว จำไว้ว่ากระเจี๊ยบสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ท่อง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 เอาไว้ อีกหน่อยพวกเราก็เกษียณ นะจ๊ะ เออดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เห็นแล้วชื่นใจไหมชื่นใจ ไปละ แค่นี้นะ